นะตัดเพราะว่าเนื้อหามันมันเยอะเกิน ก็เอาก้อนเห็ดเก่าเนี่ยมาผสมกับมูลไส้เดือน ไปเพาะต้นอ่อนมาทุกชนิดนะครับเพาะดิน เพาะดิน เพาะกัญชาก็ขึ้น สวยเอาก้อนเห็ดเก่านะครับตีให้ละเอียดแล้วก็ผสมกับมูลไส้เดือน นะครับ แล้วก็เอาไปเลี้ยงไส้เดือน คือเมื่อก่อนเนี่ยผมผมสอนให้เพาะทานตะวันงอกเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเวลาเวลาเราตัดตัดทานตะวันออกมันก็จะเหลือรากของมันอยู่ ก็เอารากพวกนี้ไปเลี้ยงไปเลี้ยงไส้เดือนต่อมันก็จะวนกันอยู่อย่างเงี้ย ที่เลื่อย ก้อนที่เลื่อยเก่ามันก็จะไม่มีเป็นการรีรีไซเคิลเอาหาวิธีใช้ก้อน เก่าให้มันเกิดประโยชน์ นะครับถ้าถ้าเราจับแค่แค่สี่หัวข้อเนี่ย หัวข้อสองหัวข้อแล้วก็จะหายไป เกิดอะไรขึ้นมาเกิดก้อนเห็ดที่มันล้นเต็มไปหมด นะครับไปสร้างมลภาวะโดยเฉพาะทิ้งไว้นานๆมันก็ติดเชื้อติดนู่นติดนี่ขึ้นมา คนที่จะมีคำนึงถึงถึงหัวข้อนี้ด้วยสองหัวข้อ ให้เอกนะ คนว่าเห็ดจะรู้ว่าเวลาก้อนเห็ดมันเวลาโลกก้อนเห็ดเราไปทำอะไรใช่ไหม เห็ดมันก็จะเยอะ อันนี้ก้อนขี้เลื่อยเดี๋ยวผมพูดช่วงบ่ายหมดแล้วช่วงเช้า พูดหัวข้อเดียวก็คือการเปิดดอก ว่าครับ เรียนสองวันครับเพราะทุกคอร์สเรียนสองวันนะครับ มีมีเพราะเห็ดมีสี่วัน ปกติจะเรียนสองวัน มีข้อที่ผ่านมาที่ไปเรียนวันเดียวก็มีโอสถพระนารายณ์กับกับสกัดเย็นแต่แต่ผมปรับแล้วปรับให้เป็นสองวันหมด ให้เป็นสองวันข้อเห็ดจะปรับให้เป็นหกวัน หกวันเนี่ยเราเต็มที่เลยเวลาไม่เบียดนี่มันเบียดเบียดกันมากเวลาเบียดกันมาก
อาจารย์คะสอบถามเผื่ออนาคตค่ะที่อาจารย์บอกว่าหลังจากรุ่นห้าสิบสามไปจะเปิดเป็นหกชั่วโมงอะค่ะ
ไม่หกวัน
หกวัน อ๋อหกวันขอโทษค่ะเราสามารถมาเรียนได้อีกใช่ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะ
ได้ครับ ยินดีครับ ครับ
มีหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องไส้เดือน เลี้ยงไส้เดือนครับผม
อืมไม่มีครับไม่มีแต่แนะนำให้ได้แนะนำให้ได้ ก็ก็สอบถามได้แต่มันเปิดเป็นคอร์สไม่ได้ครับเพราะว่ามันสั้นๆ ผมเคยไปสอน ผมเคยไปสอนที่ที่ประจีนอยู่หลายปีหลายปีมาแล้วสอนให้เพาะเพาะเลี้ยงไส้เดือน ตั้งแต่สมัย เอ เอฟ มันกิโลละพันสองนะ เดี๋ยวนี้มันแจกกันแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ไส้เดือนไม่มีไม่ไม่ได้สอน
เรียนแล้ว
เพราะตอนนี้คอร์สมันเยอะพอเยอะขึ้นมาแล้ววงรอบเข้ามานะครับวงรอบมันนาน คือคือภายในหนึ่งเดือนเนี่ยภายในหนึ่งเดือนมันจะมีอยู่สี่สัปดาห์ใช่ไหมครับสี่สัปดาห์ ผมก็จะสอนผมจะสอนอยู่สองสัปดาห์ อีกสองสัปดาห์ผมขออยู่ส่วนตัวขอเวลาส่วนตัวอยู่กับครอบครัวบ้างรับงานข้างนอกบ้างอะไรเงี้ย ก็งกอยู่เหมือนกันนะ สอนที่นี่สอนฟรีนะครับแต่ถ้ารับงานข้างนอกผมรับตังค์นะ รับตังค์ เคยไปบรรยายที่ มหาลัยสยาม คือรับงานเขาแล้วผมก็ไม่รู้ว่ารูปแบบของการบรรยายมันเป็นยังไงก็เตรียมเตรียม PowerPoint เตรียมอะไรไปพร้อมทั้งหมดปรากฏว่า ไปบรรยายบนบนหอประชุมเขาที่เป็นอัฒจันทร์คนก็นั่งกันเต็มไปหมดเลยผมก็โอ้โห นะครับตอนนั้นยังพูดไม่เก่งแต่รับงานบรรยาย ขึ้นไปบนเวที บนเวทีแล้วทุกคนก็คนเป็นพันคนนะครับ คือมันก็ต้องทำใจอยู่พักนึงเพราะไม่เคยพูดแบบนั้นไม่เคย ก็บรรยายแต่เตรียมสไลด์ไปมันก็พูดไปตามตามสไลด์ รับบรรยายอยู่นะครับรับบรรยาย